มารับชมการถ่ายทอดสดจากสนามตะกร้อหนองลีชลบุรีต่อนะคะ เพชรเกษมต่อให้กับต่อสองหนึ่งให้กับพี่เล็กแล้วก็เจ้าโน้ตนะคะเป็นแปรข้ามฟรีนะคะ เล็กอุดรเปิดติ
เสิร์ฟต่อสามสองเร็วเสิร์ฟต่อสามสอง เสิร์ฟต่อสามสองเร็ว เสิร์ฟต่อสามสองเสิร์ฟต่อสามสอง
แต้มตอนนี้อยู่ที่หนึ่งต่อศูนย์ค่ะ
เสิร์ฟต่อสามสองเร็ว
จอมน้อยเสิร์ฟไป ออกนะคะ
รับรับต่อสามสองรับต่อสามสอง รับรับต่อสามสอง รับต่อสามสองรับต่อสามสอง
แต้มตอนนี้อยู่ที่ศูนย์ต่อหนึ่งนะคะ
รับต่อสามสองเร็ว
พี่เล็กเสิร์ฟมาเอ้า
รับต่อห้าสี่ รับต่อห้าสี่รับต่อห้าสี่
แต้มตอนนี้อยู่ที่หนึ่งต่อหนึ่งนะคะพี่เล็กอุดรเสิร์ฟมาเปิด แต้มตอนนี้อยู่ที่หนึ่งต่อหนึ่งค่ะ พี่เล็กเปิดยกเข้ามา แต้มตอนนี้อยู่ที่หนึ่งต่อหนึ่งค่ะ ยกขึ้นไป ยอด แต้มตอนนี้อยู่ที่หนึ่งต่อหนึ่งค่ะ แต้มตอนนี้อยู่ที่หนึ่งต่อหนึ่งค่ะ ยอด เต็มข้อแน่นอน แต้มตอนนี้อยู่ที่หนึ่งต่อหนึ่งค่ะ ตอนน้อยเติมไป ยกไป เตะ แต้มตอนนี้อยู่ที่สามต่อหนึ่งนะคะ แต้มตอนนี้อยู่ที่หนึ่งต่อสามนะคะ พี่เล็กอุดรเสิร์ฟมาจอนเปิด ลากเข้าไป เย็บ ฮาโลฮาโลฮาโล แต้มตอนนี้อยู่ที่สามต่อหนึ่งค่ะ แต้มตอนนี้อยู่ที่หนึ่งต่อสามนะคะ แต่ตอนนี้อยู่ที่สามต่อหนึ่งนะคะ ไม่หรอก ไม่ยี่สิบก็ยี่สิบห้ามีแค่นั้น แต้มตอนนี้อยู่ที่หนึ่งต่อสามนะ แต้มตอนนี้ที่หนึ่งต่อสามค่ะ แต้มตอนนี้อยู่ที่สามต่อหนึ่งค่ะ อ้วน อ้วน เขามีมะม่วงมันปะ เปล่า ตาล ห้าบาท เปล่า แต้มตอนนี้อยู่ที่สี่ต่อหนึ่งค่ะ เอาไปห้าบาท
เอาห้าบาททำไมอ่ะ
ก็มันไม่พอ ก็มันยี่สิบห้าบาทน้องมะม่วง ถามเขาก่อนก็ได้ ก็ตัวเองอยากถามนะเขาก็ให้ถามตัว แต้มตอนนี้อยู่ที่หนึ่งต่อสี่ค่ะ พี่เล็กเสิร์ฟไม่ข้ามนะคะ
หนึ่งต่อสี่
เธอแวะเราก่อนสิเธอ เดี๋ยวก่อนสิเธอ เธอไม่ถามคนนั้นเหรอเขากินเปล่า กลัวเปรี้ยว
เปรี้ยวหวานหวานจริง
จริงป่ะ โหว่าจะไปแย่งอีอ้วนซะหน่อยเหอะ
ลองกินเลยหวาน หวานไหมล่ะ
เออใช่ไม่ต้องใส่น้ำจิ้มนะจริงๆอ่ะ อ้วน ไอเป่ามันชอบกินแกนสับปะรดนะเว้ย คนแปลกนะ โอ้โห ยังทันอีกอะ เธอเธอ แม่นั่งอยู่บนนี้แม่อิ่ม เธออมหรือยังอ่ะ ยัง ไม่เอาอ่ะเราไม่ไว้ใจเธอเธอกินก่อนเดี๋ยวเราจิ้มใหม่ เร็วๆเลย ไม่เอาเราไม่ไว้ใจอ่ะ ไม่เอาเอา เออเอาจิ้มมาใหม่ <laughs> เธออย่ามาทำตัวอย่างนี้สิเธอ ใช่ แม่ชิมของนะแว่นแล้ว มันใกล้จะเน่าแล้วไงมันเลยหวาน แต้มตอนนี้อยู่ที่เจ็ดต่อหนึ่งค่ะ
อะไรเนี่ยคนเล่นหัวกันเลยโอ้ยให้เราปิดปาก
แต้มตอนนี้อยู่ที่แปดต่อหนึ่งค่ะ เจ้าโน้ตเปิด <laughs> แต้มตอนนี้อยู่ที่เก้าต่อหนึ่งค่ะ แต้มตอนนี้อยู่ที่หนึ่งต่อเก้าค่ะ โอ้โห แต้มตอนนี้อยู่ที่สิบต่อหนึ่งนะ โอ้โห
สิบเอ็ดต่อหนึ่ง
เยอะอืม แต้มสิบเอ็ดต่อหนึ่งค่ะ แต้มตอนนี้อยู่ที่หนึ่งต่อสิบเอ็ดนะคะ
คุณจะแปลมาโดนเรียนคุณผมสั่งบล็อกอ่ะ แล้วแต่คุณแปลผมสั่งบล็อกอ่ะ โอ้ยสอนได้เอาเนี่ย แล้วคุณจะแปลเขาแล้วคุณ คุณจะตายผมอ่ะ มันจะรู้
เกมนะคะเกมนี้ฝั่งค่ายเพชรเกษมชนะไปที่สิบสองต่อหนึ่งแต้มนะคะ